วันนี้ผมมีรถแบคโฮขนาดกระทัดรัดมาแนะนำครับ เป็น Yanmar YB สองร้อยห้าสิบเอ็ด รถนำเข้าตรงจากประเทศญี่ปุ่น มาพร้อมใบอินวอยครบถ้วน และยังไม่เคยผ่านการใช้งานในประเทศไทยมาก่อน ในส่วนของสเปคตัวรถ น้ำหนัก สองจุดห้า ตัน ตัวเครื่องเป็นดีเซล สาม สูบ กำลังเครื่องแรงดี ระบบปั๊มเฟืองทำงานได้ปกติ control ลูกหมากตอบสนองดี จุดเด่นของรถคันนี้คือชั่วโมงการใช้งานที่น้อยมาก เพียง หนึ่งพันห้าสิบ กว่าชั่วโมงเท่านั้น ตัวรถมาพร้อมแทร็กเหล็กสภาพดี และมีใบมีดดันดินให้ด้วย ใช้งานได้หลากหลาย เก็บงานตัวรถเรียบร้อย สภาพตัวรถยังเป็นสีเดิมจากญี่ปุ่น ไม่เคยทำสีใหม่ ระบบต่างๆ พร้อมใช้งาน ราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสามารถต่อรองได้ครับ สนใจมาชมรถได้ที่บริษัท CNPTractor ตั้งอยู่ที่อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ เปิดให้บริการทุกวัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ
มีแทรกเตอร์เราไปแล้วก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมอเตอร์สวิงกันนะครับ บูชสลักแน่นนะครับ มอเตอร์สวิงโอเคนะครับผม สวิงบูมครับ ทำงานปกติทุกส่วนครับแรงดีครับ